สวัสดีครับพี่น้อง แรงนี้ออกมาทงมาทาครับผม อาหารปลาอาหารกบจักหน่อย ก็ออกมาสู่แรงแหล้วพี่น้องแต่ก็บ่ได้ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ มาก็มาฟ้าวๆครับผม ไปติดตามว่า ปลาที่หน่อยสิหลายส่ำใดพี่น้องมาตามมาครับผม ฝนตกซุมื้อพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมบ่อกบครับผม ยังบ่บกเลย พากันมาตัดหญ้าให้น้อยหนึง ต้นไม้ต้นไรก็น้ำท่วม อ้าวพวกนี้ก็มาลงไว้น้ำมูแล้วเนี่ยไปแม่ กินอาหารน่ะ แบ่งไปใส่ข้าวสากะ หลายแล้วพี่น้อง นี่ก็เหลือไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปครับผม ให้อาหารกบให้อาหารปลาตัวนี้แรงนี่ พาพี่พาน้อง เล่นทงเล่นท่าก่อนแรง หลังจากที่อยู่ในบ้านขายสิ่งขายของพี่น้องขายกับข้าวกับน้ำ พี่ให้น้องกิน บริเวณโคกหนองนาของลุงพรก็ ต้นไม้ต้นไรก็เกือบตกละโลกแล้วพี่น้องฝนตกดีครับผม บ่เศร้าจักเทื่อ ยามได้ตกก็ตกคัก ต้นไม้ต้นไรก็งามอยู่ดอกพี่น้องบ่ตายเพราะว่าที่ได้ตัดหญ้าทำความสะอาดอยู่เดี๋ยวที่พาพี่พาน้องมาทำความสะอาดจักหน่อย มื้อใดว่างๆครับผม บริเวณสวนบริเวณโคกหนองนา ผมก็เคย พามาปลูกต้นหมอกต้นไม้เต็มอยู่ อันนี้ขุดน้ำขุดร่องน้ำ ไว้แต่หดแต่หยังงาม แต่ก็บ่ทันได้แล้วดอกพี่น้องฝนเร่งลงมาก่อนก็เลย บ่ได้ดำเนินการต่อไป มาให้อาหารปลาครับผม นี่เป็นปลานิ่นน้อยครับผม กำลังเริ่ม ใหญ่เริ่มหยังขึ้นมา พอได้อยู่ได้อยากพี่น้อง โอ้ หลายหลายหลาย ถ้าบ่มีโควิดโควิดกับ เอฟซีพี่น้องเพื่อนๆฝูงๆก็สิได้มา เยี่ยมมายามกัน หากินปลากันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คือว่าแล้วครับผมอดเอาก่อน เริ่มจางเริ่มลอยล้อเริ่มน้อยลงแล้วล่ะบ่ ให้หลวงหลายคือแต่เก่า ความปลอดภัยก็มีหลายบางพื้นที่เพิ่นก็เปิด ตลาดเปิดเมืองแล้ว แต่ทางบ้านลุงพรยังบ่ทันได้เปิดดอกครับพี่น้อง รอ คำสั่งอยู่ว่าซั่น ก็คอยเบิ่งคอยแย่งกันไปพี่น้องเอ้ยอย่าถิ่มอย่าปากัน ดูแลรักษาตัวเอง เพิ่นว่าจังไดก็ว่าคือเพิ่นนั่นล่ะครับผม อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนนั่นล่ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ คลิปอาจจะบ่ลง ที่ลงนั่นปานใดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปา บ่ได้หนีหายไปไสดอกพี่น้อง ยังอยู่คือเก่าครับผม มื้อใดว่างก็สิลง เฮ็ดเล่นไป มีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็ จะฝ่าว่ากันเนาะ ลีลาการลงคลิปของลุงพรก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> บ่ได้โลดโผนโจนทะยานคือเพิ่นดอก เอามีหยังก็ถ่ายทอดมาให้เบิ่งได้ ซ้ำนี่ โอเคแล้วเนาะครับผมเนาะ คือมื้อนี้พามาให้อาหารปลา ปกติก็มาให้ซุมื้อล่ะครับผม บ่ได้ ลงคลิปลงหยังให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็คิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง ทักทายสบายดีกันสุขุสุขคน เอาคลิปนี้สั้นๆพี่น้องเอ้ย ฝากไว้ฝากความคิดฮอดคิดถึงสุขุสุขคน เพราะว่าที่เป็นทางเมืองนอกเมืองนา ต่างประเทศ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา หรือว่ากรุงเทพกรุงไทยภายในประเทศไทยเฮาคือกันนั่นละ เอฟ ซี ของลุงพรก็ให้อยู่ดีมีแฮงทุกทุกคนนั่นละครับผม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนนั่นตัว อย่าลืมได้อละงวดนี่ หาซีเด้อหาซี <laughs> นะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ